เหนื่อยแล้วที่ต้องรักเธอข้างเดียว กี่ครั้งที่เธอไม่สนไม่แคร์ว่าฉันจะเป็นยังไง สักครั้ง ยิ่งพยายามตรงคำว่ายิ่งพยายาม มันไม่ใช่หนุยหนุยไม่เคยทำ <laughs> ไม่เคยร้องถ้าปกติเราจะร้องว่ายิ่งพยายามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า ยิ่งพยายามยิ่งพยายามยิ่งทรมานยิ่งวิ่งตามมันยิ่งไร้ค่าต้องเจ็บซ้ำไป ซ้ำมา
การร้องก็แปลกใหม่กับเจ้าตัวเหมือนกันนะคะ คุณนุ้ย สุวีณาเนี่ยก็ confirm ว่าเออแปลกจริงนะคะ เป็นซิงเกิลที่มีทั้งความอินเตอร์กับสไตล์การร้องแบบ อาร์ แอนด์ บี ค่ะ ขณะเดียวกันดนตรีก็ยังไม่ทิ้งลายปักใต้ มีกลิ่นอายโนราอยู่ด้วยนะคะ เพลงนี้สำหรับนักร้องสาวเสียงดีจากแดนใต้ค่ะ นุ้ย สุวีณา ก็เลยถือว่าเป็นก้าวใหม่ค่ะ หลังจากที่เธอออกจากสังกัดเมื่อปีก่อนได้ไม่ถึงปีนะคะ ก็มาเริ่มลุยงานเพลงของตัวเอง ได้เป็นซิงเกิลที่สองแล้วค่ะ แถมยังนับเป็นผลงานเพลงช้าในรอบหลายปีด้วยนะคะ ที่ฟังเมื่อกี้คือเพลงฉันเหนื่อยแล้ว ที่นุ้ย สุวีณาบอกว่าไปไกลเกินคาดค่ะ เพราะว่าปล่อยออกมาไม่นานยอดวิวเกือบถึงล้านนะคะ คุ้มกับที่เจ้าตัวรอ ออกดอกออกผลมานานเกือบสองปี ตั้งแต่ได้คำร้องแล้วก็รอทำทำนองค่ะ โดยได้นักทำเพลงรุ่นใหม่มาเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดนะคะ งานเพลงใหม่ไม่พอค่ะ หากปักหมุดหลังจากเพลงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นก้าวใหม่ๆ ของนุ้ย สุวีณาด้วย เพราะว่าเป็นการทำงานที่วางแผนเองเกือบทั้งหมด แถมยังเป็นการร่วมงานกับบริษัทต่างๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยทั้งเรื่อง เอ็ม วี แล้วก็ดูแลดูแลนะคะ ยอดออนไลน์หลังบ้านกันด้วยค่ะ
นุ้ยตัวนุ้ย สุวีณาเนี่ยยังไม่ถูกแจ้งเกิดใน YouTube เลยความคิดนุ้ยนะนุ้ยก็เลยอยากมีสักเพลงที่แบบว่าให้นุ้ยถูกแจ้งเกิดใน YouTube บ้างอ่าประมาณนั้นนอกจากเพลงเก่าๆที่เด็กๆเอามาเล่นในโซเชียลไม่ว่าจะบัณฑิตกิจย่างเช่นไข่ไฟฟ้าแต่ก็คือเป็นเพลงเก่าของนุ้ยแต่นุ้ยอยากเป็นศิลปินหน้าใหม่ใน YouTube บ้างจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นน้องใหม่
ใช่อยากเป็นน้องใหม่
เพลงเพลงนี้ช่วยไหมฮะ
เพลงนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะเพราะว่าเนี่ยตั้งโจทย์ของนุ้ยเลยนะ เวลานุ้ยจะคิดวนฟุ้งอยู่ในหัว เราสี่สิบเอ็ด คนเดี๋ยวนี้ห้าสิบกว่าเขาก็ยังดังกันได้เลยนะ เราอย่ายึดตัวเองว่าเราเป็นศิลปินเก่าเราต้องคิดว่าเราเป็นศิลปินใหม่จะทำยังไงให้เราเป็นศิลปินใหม่ดีวะ ต้องรู้จักเข้าหาเด็ก เพราะฉะนั้นอ่ะคนแต่งนุ้ยก็พยายามหาคนแต่งยุคใหม่คนทำดนตรีก็ยุคใหม่ทุกคนอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าทั้งนั้นเลยทุกคนที่ทำงานกับนุ้ยเนี่ยเด็กกว่านุ้ยหมดเลย
เมื่อพอเธอมีกรีดยาง ความเป็นขวัญใจของบัณฑิตปักใต้ค่ะจากการเพลงดังบัณฑิตกรีดยางเมื่อกว่า สิบ ปีก่อนนะคะ ยังทำให้ผลงานของนุ้ย สุวีณาถูกพูดถึงตลอดค่ะ ถึงขนาดมีไปเซอร์ไพรส์ค่ะด้วยเพลงนี้ที่งานรับปริญญาของน้องๆตามมหาวิทยาลัย ล่าสุดค่ะปีนี้ก็วางแผนไปอีกขั้นแล้วนะคะ จากที่จะไปเซอร์ไพรส์ร้องอย่างเดียว อาจจะขอเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้น้องๆด้วยค่ะ
ปีนี้เนี่ยคิดว่าไม่อยากให้เหมือนปีที่แล้ว คือเราอยากให้มีอะไรที่มันมันดูแบบ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกอะไรอะแต่ถ้าภาษาไทยก็คือเหมือนให้มันมีมีอะไรที่ดีกับสังคมมากขึ้นอะเป็น เป็นงานอะไรอะ <laughs> ที่ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ ของตัวเองแค่อย่างเดียว แต่ว่าเพื่อสังคมด้วยอะนอก เออไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกอะไรก็คืออยากไปแล้วอยากจะมีทุนการศึกษาไปไปให้น้องๆ ที่แบบว่าเพิ่งเข้าปีหนึ่งเพราะว่า เราจำได้ว่าตอนเราเรียนเราลำบากมากเงินแค่ พันสองพันหรือหลักร้อยหรืออย่างเงี้ยมันมันมันสำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่ว่า ถ้า เรา มีส่วนหนึ่งในการที่จะเออช่วยขับเคลื่อนตรงนี้ให้เด็กที่เขาลำบากจริงๆอ่ะถึงแม้แค่เป็นจำนวนไม่มากแต่มันเป็นขวัญและกำลังใจให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้ความดียังมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงลุยมาเสมอต่อเนื่องนะคะ ส่วนงานอื่นนุ้ย สุวีณาบอกยังอยากลองอยากท้าทายค่ะ ตอนนี้แอบบอกว่ามีไปเล่นรับเชิญซีรีส์ยูริซะด้วยนะคะ ถือว่าแปลกใหม่มากสำหรับเจ้าตัวในวัย สี่สิบสอง ปีค่ะ ส่วนที่ไปเล่นได้ก็บอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้เคยมีคนจิ้นพี่นุ้ยกับนักร้องสาวใต้อีกคนหนึ่งคือบิวกัลยาณีค่ะ ก็เลยพอมีภาพจำทางนี้อยู่แล้วนะคะ ถึงขนาดว่าแฟนเพลงเด็กๆเขาเรียกพี่นุ้ยค่ะมัมหมีเรียกบิวกัลยาณีว่าปาปีแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่ารอที่จะยังไงดีอะไรแบบ
แหมเริ่มไป